สวัสดีนะทุกท่าน ก็ขนอุปกรณ์ไปลุยทำครัวบ้านเขียวต่อนะทุกท่าน เมื่อวานเสามาแล้วเนาะ วันนี้เดี๋ยวเราก็ไปลุยงานนะทุกท่าน ก็เอามาขนเอาปูนทรายนะทุกท่าน เพื่อไปเทโอบเสาอีกทีหนึ่ง วันนั้นเราเอาปูนทรายไปเทตีนเสา วันนี้จะเอาไปเทโอบเสานะทุกท่าน อันนี้เป็นหินทรายที่ผมซื้อไว้เองเพื่อที่จะทำในส่วนของตรงนี้นะ ในส่วนของตรงนี้ทำเทคานเนาะ เทคานรับ เนื่องจากบ้านผมมันแตกนะทุกท่านนี่ นี่นะ เห็นไหม แตกเป็นแนวยาวตรงนี้มาตรงนี้ สังเกตดู ก็เลยว่าจะทำคานรับนะฮะ แล้วก็ว่าจะเอาไม้ระแนงไปด้วยนะทุกท่าน อันนี้เป็นไม้ระแนงของผมเองนะ นี่ไม่ใช่ของโครงการอะไรนะทุกท่าน นี่ของผมที่มันเหลือจากการทำบ้านของตัวเองนี่แหละ นี่ มันเหลืออยู่ประมาณ 3 มัดเนี่ยแหละ ผมเอาไปใช้ทำนู่นทำนี่เกือบหมดแล้ว นี่มันเหลือจาก นี่ไม้ระแนงนี่ สีเดียวกันกับที่ทำข้างหน้าบ้านนี่ ทำตรงครัวนี่เห็นไหม นี่แหละมันเหลือจากตรงนี้แหละทุกท่านนี่ นี่มันเหลือจากตรงนี้แหละ ช่างเขาสั่งมาเกิน แล้วก็เลยไม่ได้คืน เดี๋ยวขนไปขึ้นรถเอาไปทำครัวให้บ้านเขียวเนาะ ไปทำในสวนกันสาดนะทุกท่าน กันสาดด้านบนนะ กันลมนะ เอาไปทำกันลม เนื่องจากผมไม่ได้ซื้อไม้ฝานะทุกท่าน ปกติมันต้องใช้ไม้ฝาในการทำกันลมนะฮะ แต่ว่าเรางบประหยัดนะ เราเอาอันนี้ทำเอา ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเอาไปต่อกันเอา อันที่มันยังสมบูรณ์อยู่ก็เอาไว้เหมือนเดิม เอาไปทำกันลมนะพี่น้อง พอหรือยัง ไปอีกแผ่นหนึ่งนะ หนึ่ง สอง เอาไปอีกแผ่นหนึ่ง พอ นี่เอาไปทำกันลมนะ ทำกันลม สองน่าจะไม่พอนะนี่ เอาไปเพิ่มก็ได้ แกะแพ็คใหม่นะพี่น้องเอ้ย เอาไปสักหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ห้าแผ่น เอาไปทำสองอันนะ แต่ละมุมก็ทำสองอันซ้อนกัน เดี๋ยวต้องไปซื้อเหล็กเพิ่มอีกนะท่าน เดี๋ยวไปขนมาก่อน นี่เป็นไม้ระแนงที่เหลือจากการทำบ้านตัวเองนะ ก็เลยไปใช้ประโยชน์ ทีนี้ก็จะมาตักเอาหินเอาทรายนะท่าน เอาไปเทโอบตีนเสา ตักเอาหินเอาทรายไป อันนี้เป็นหินทรายที่ผมซื้อไว้ทำบ้านตัวเอง ซื้อมาอย่างละครึ่งคิว แต่มันยังไม่ได้ทำ ยืมใช้ก่อน ยืมเอาไปทำบ้านเขียวก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ เอาไปสี่พอ เทโอบตีนเสา เอาไปสักห้าไป สี่ ห้า ส่วนหินก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอเค ครบ คลุมเอาไว้แบบนี้ก็ดีหน่อย หมาไม่มาเขี่ย อันนี้เป็นแผ่นหลังคาของเฮียปิงนะ เดี๋ยวไว้ไปใช้ประโยชน์งานจิตอาสา โอเคครับผม ตักหินทราย เตรียมไปลุยบ้านเขียวนะทุกท่าน วันนี้ ยกโครงมุงหลังคาแล้วก็เทโอบเสานะฮะ นี่เรียบร้อย รถคันนี้ก็ใช้คุ้มมากเลย ใครที่มีรถเก่าๆอยู่ก็มาทำซาเล้งเลยนะทุกท่าน มันขนของได้เยอะเลย หรือจะทำซาเล้งนอนเปลแบบผมก็ได้ ติดพัดลม ติดโซลาร์เซลล์ สองแผง ฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน สวัสดีครับ